ทุเรียนแก่ต้องแบบนี้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสังเกตร่องสีน้ำตาลเลยเนี่ย
ใช่ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยทุเรียนแก่จริง
นะครับ แตกลายงาเลยไปดูนู่นมาเขาบอกเขาบอกไม่ให้ลูกค้าดูก้นเข่งอย่าไปซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่เอา
อย่าไปซื้อนะฮะ บอก
บางทีบางทีข้างบนสวยข้างล่างขยัดไอ้เท่มั่งเป็น
อืม โอ้ใช่ดูเลยยกเข่งไม่ให้ดูข้างล่างนะครับ
ไม่ได้งั้นไม่ได้
เนี่ย ไม่ได้
เราเสียเปรียบงั้นน่ะคนซื้อเสียเปรียบ
เสียเปรียบนะครับอ่า อายุน้อยร้อยล้านนั่นเนี่ย ต่อไปเก่งมากเลยนะเจ้าของแผงนะ นี่เจ้าของเจ้าของทุเรียนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เก่งมากอายุเท่าไหร่นะครับ
เก่งจะลุดตูด
อายุเท่าไหร่
สามครับ
สิบสามนะโอ้โห เก่งเลย
เฮ้ย
วันนี้เราคัดทุเรียนสวยๆเลยนะเนี่ย เอาไปที่กรุงเทพนะครับ สวยแล้วก็แก่ด้วยนะครับ โอ้โห ผมยังเรียงไม่ได้แบบนี้เลย คือน้องเขาทำจนแบบ เป็นมืออาชีพเป็นอาชีพไปแล้วอ่ะนะ เคยพลาดไหม ไม่ค่อยเนาะไม่ค่อยพลาด ถ้าพลาดนี่เจ็บเลยนะ โอ้เก่งมากเลยครับนี่ วันนี้จะเดินทางไปที่กรุงเทพเนาะ ใครที่รอชิมนะครับ นี่คุยกับพี่วินัยดีกว่าพูดถึงทุเรียนอ่อนเนี่ย ผมไปเจอเอ่อ เอฟ ซี บอกว่า มาซื้อเนี่ยผมก็แนะนำว่าเวลาเขาเอาขึ้นรถนะให้ดูด้วยถูกไหม
อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราซื้อเราก็ต้องดูไงถูกป่ะครับ
ครับ
อ่าอ่าพ่อค้าเขาจะคัดจะอะไรให้แล้วเนี่ยแต่ถ้าเรามั่นใจร้านแบบนี้นะผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจแบบนี้ผมไม่ต้องนั่นเลยนะครับเพราะว่า
ใช่ เออ
ยุทธพงศ์เองเดินสายนี้อยู่แล้วเราเข้าใจกันนะครับเข้าใจแต่ถ้าเป็นคนที่มาใหม่อ่ะ แนะนำนะพี่วินัยมีอะไรแนะนำไหมคนใหม่
มีครับ
อืม
เราเราซื้อทุเรียนเนี่ย มันจะขึ้นรถเราเราต้องดูเราต้องสังเกตดูว่า
ต้องดู ถูก มัน
ทุเรียนเนี่ยเราต้องหยิบดูมันหนักไหม
ครับ
มันเบาไหม
ครับ
มันเป็นอะไรมันเป็นท็อปไหม
ใช่ อ่า
ทุเรียนลูกนี่หยิบแล้วมันผิดสังเกตกว่าลูกอื่น
ครับ
ให้สังเกตดูคนมือใหม่อ่ะ
อืม เราก็สามารถที่จะติได้ว่าไม่ไม่เอาไม่เอาลูกนี้
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
ลูกนี้มันเป็นยังไงเนี่ยแหละดูมันผิดผิดผิดมือ
ครับ อ่า เนี่ยนะครับ
มันผิดมือเอ๊ะผมหยิบลูกนี้มันหนักหนักเนี่ย
อ่า
มันแก่ไหม
ดูหนามดูขั้วแล้ว
ดูน้ำดูอะไรแล้วมันมันผิดปกลูกอื่น
ครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ก็ไม่เอาก็คุยกับคนขายได้นะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าคนขายเขาบอกว่า ไม่ได้คุณต้องเอาหมดก็ไม่ต้องซื้อ
ใช่
จบเลย
ใช่
ถูกปะนะครับ
ถูกครับ
นี่ง่ายๆเลยนะครับฝากถึงลูกค้าใหม่ๆนะครับแต่แต่แผงเจ๊ช่อเขานะครับผม
เออ ครับ
ผมการันตีได้นะครับว่า อ่าทุเรียนคุณภาพ
คือว่า เอาไป ซื้อไปผมบอกว่าเป็นอะไรเอามาเคม
ครับ
เป็นกี่ลูก ถ้าขายได้ขายไป
ใช่
ขายได้ขายไปเลย
ครับ
ถ้า ขายไม่ได้ ก็ถ้ามันลำบากก็ไม่ต้องมาแล้วเออแล้วหยิบไปผมให้ทุกคน
ไม่ต้องเอานะ ครับผม
ก็บอกผมพี่เป็นห้าลูกหกลูก
อืม
เพราะ บางทีอ่ะเขาไปช้ำมั่งช้ำจากเราไปมั่ง
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ <laughs> ว่ามันเขาไปทำแบบไหน
ถูก
แต่ยัง ยังอยู่กับเราเนี่ยดี
ครับ
ไม่รู้อยู่กับเขาเนี่ย
ครับ
ไม่รู้เขาไปตั้งแรงมั่งบางที
อ่า
ตกหล่นอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยพ่อค้าต้องแบบนี้นะครับต้องมีต้องกล้าให้ลูกค้าดูอ่ะขายของไม่ให้ดูของ
ใช่
ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ
ใช่
ขายของไม่ให้ดูของอ่ะบางคนไปเจอนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกไปเจอเขาไม่ให้ดูเลยก็คือต้องเหมา
ใช่ ดูต้องดู
ไม่เกี่ยวนะครับ
ยกหมดไม่ได้
อยู่อยู่ที่เรานะอยู่ที่คนซื้อ
ใช่ ใช่
อ่าซื้อเข่งหนึ่งเราก็ต้องดูทุกลูก
ใช่ดูทุกลูก
นะครับ อ่านะครับมันต้องอย่างนี้
บางทีบางทีหน้าเข่งสวยก้นเข่งไม่สวย
อืม ใช่ถ้าเจอพ่อค้าแบบนี้เราก็ไม่ต้องซื้อ
ใช่
เพราะเรามาถึงที่แล้วเราก็ต้องเดินถูกไหม
ใช่เราเดินดู
นะครับ นี่การันตีได้เลยนี่คือแผงเจ๊ช่อนะครับ
ครับ อ่า
ซื้อขายกันอยู่แล้วก็ หมดแล้วนะ
หมด
หมดแล้วอ่ะ
เออ เราต้องดูเราซื้อทุเรียนทุเรียนมัน
อ่ะตากล้องเข้ามา อ่า
มันหลายพ่อพันแม่
ถูก
อืม
หลายพ่อพันแม่
ทุเรียนมันแพง เราต้องดูให้ดี
นี่ เจ้าของสวนเขากล้าพูดกล้าทำกล้าขายนะครับเพราะว่าไม่หวงเลยนี่สอนดูทุเรียนแก่ได้ไหม
อืม
เอฟ ซี ผมอยากดูเจวินัย นะครับ
ทุเรียนแก่
ทุเรียนแก่ อืม แก่ แก่จริงๆมีวิธีสังเกตเบื้องต้น
ทุเรียนแก่
อ่า เบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่รู้
ขั้วสาก
ขั้วสากอ่ะ
เออ
เออ
ขั้วโตสาก หนามเหี่ยว หยิบเบา
หยิบเบา
เออ
นะแต่ถ้าหยิบขึ้นมาหนักปึ๊กเลย
ตื้อๆผิดและผิดสังเกตแล้ว
ผิดแล้ว นะทุเรียนอ่าแต่เดี๋ยวนี้
อืม อืม
ขนาดลูกใหญ่ๆมันยังเบาเลย
เอออ่ะดูอ่ะดูนี่อ่ะเบาไหมเบาไหม
นะครับ อ่ะ เออ
เบาไหม
เอออันนี้เป็นไง
เออ อันนี้มันแก่แต่ลูกมันโตไงมันเบา
จะ อ่า
เบา
เนี่ยดูดิ
มันเต็มภูเบา
นะครับอืม
เนี่ยหนามจะเหี่ยวลงผิด
เนี่ยน้ำเหี่ยวลงเนี่ยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยหนามเนี่ยเนี่ยดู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 เนี่ย
อืม ดูขั้วเนี่ยจากสากนะ
ดูหัว เออดูหัวเนี่ยมันจะเหี่ยว
อ่า
ตูดเออดูตูดเนี่ย
อืม
ตูดจะยุบลงไป
ครับ
อืม
อ่า นี่นะครับ ดู
ถ้าเวลาเวลาเคาะอ่ะเคาะป๊อกไปเงี้ย เนื้อมันยุบ
ครับ
ข้างในมันโพง
ครับ อืม
ถ้าเคาะแป๊กเนี่ยไม่ใช่แล้ว
อ่า ชอบมากเลย ชอบใจมากเลยนะ สนใจทุเรียนนะครับ ศูนย์แปดเก้า เลยฮะ สองสี่เก้า สามสี่สองเก้า นะครับ แผงทุเรียนเจ๊ช่อ เนาะอืม แผงเจ๊ช่อนะครับ
แล้วก็ คนก็บีบหนามหากันนะครับเนี่ย
อืม หนามหากันใช่ครับ
ใช่
หน้าเนี่ยครับ
นะ
เนี่ยมันยุบ
หน้ามันจะมันจะเด้ง
เนี่ยมันจะยุบเลยเนี่ยมันจะยุบเนี่ย
อืม ง่ายๆเลยดูพื้นหนามเนี่ยสีน้ำตาล
ใช่ใช่เนี่ย
ล่องลายงาเลย
ร่องหนาม
เนี่ย
ดูนะนะครับ
ดูขั้วขั้ว
ดูขั้ว
อืม
ตรงนี้ใช้โปร
ขั้วสากเอาอืม
ขั้วสากตรงนี้โปรครับมันจะดีตรงนี้
อ่า วันนี้ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะ
มัน
ฝากด้วยนะครับ
แต่ ทุเรียนแต่ละสวนจะไม่เหมือนกันมันเป็นดินทรายดินเหนียวอืมไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า ไม่เหมือนกันอีกอืม
อืม
ดูตรงนี้นะอะไรขั้วตรงนี้ตรงนี้
ใช่
อ่าขั้ว
ใช่เนี่ย
แน่นๆหน่อย
บางบางทีลูกเนี้ยอ่าสีแบบนี้อ่ะ
อ่า ครับ
บางทีใบไม่มี
เบาหยิวเลย เฮ้ย
เออบางทีใบไม่มีก็ได้
อืม
กิ่งตายครับ
อ่ะเออบางทีกิ่งตายก็ได้เราต้องสังเกต
อืม แต่นี่แก่เนี่ย
แก่ดิมันแก่เนี่ยทุเรียนแก่ต้องแบบนี้
เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ใช่
สังเกตร่องสีน้ำตาลเลยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยทุเรียนแก่จริง
นะครับ แตกลายงาเลยนะครับ นี่
แล้วผดผดจะขึ้นที่หนามครับเห็นไหมมันจะเป็นผด
นะ เนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผดเขาเรียกผดครับเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยผดมันจะขึ้น
จะหลายผดขึ้นมา
อ่า แผงนี้ก็ขายได้ทุเรียนแก่เนาะ
ใช่
อ่า แผงเจ๊ช่อนะครับ ผมการันตี การันตีได้เลยนะครับ อ่า เบอร์โทรที่ให้ไปติดต่อสอบถามเจ๊ได้ ยังเบาปิ้วเลยไม่ถึงประมาณสามโลนิดๆสาม
<laughs>
เนี่ย
อืม
ประมาณนั้นนะนะครับ
แก่ไม่แก่พี่สวนที่บ้านผมเองอะตัดโดนแม่ด่าทุกวันเนี่ย
อ่า ครับ <laughs> อ่า นะครับ
แมวน้ำหนักหายหมดแล้ว
แก่จริงๆนะครับ แผงทุเรียนตามนี้เลยนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย เจ็ดนาทีนะ เมื่อกี้ไปดูนู่นมาเขาบอก เขาบอกไม่ให้ลูกค้าดูก้นเข่ง อย่าไปซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่เอา
อย่าไปซื้อนะฮะ บอก
บางทีบางทีข้างบนสวยข้างล่างขยัดไอ้เข้มั่งเป็นซีก
อืม โอ้ใช่
อันนี้อันนี้
ไว้มั่ง
น่ะ
อันนี้ให้ลูกค้าดูได้ตามใจชอบ
อ่า
ใช่
เนี่ย
ดูเลย
ไม่ถูกใจไม่ถูกใจไม่เอาเพราะว่าเรา
ใช่
การเป็นท็อปเป็น
อืม
ถูก
ทีบางท็อปลูกค้ายังมาคืนเลยแล้วประกัน
ใช่
ใช่ใช่เรารับประกันนะครับ
ตรงนี้ครับ
ต้องให้ลูกค้าดูถูกใจค่อยเอาไป
ใช่
มีปัญหาทั้งแผงเขาก็รับเคลมนะครับ
อืม ใช่
นี่คือคนซื้อขาย แต่เมื่อกี้ไปเจอเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าให้ลูกค้าดูเลยยกเข่งไม่ให้ดูข้างล่างนะครับ
ไม่ได้งั้นไม่ได้
เนี่ย
แต่ถ้าซื้อ
ไม่ได้
เราเสียเปรียบงั้นน่ะคนซื้อเสียเปรียบ
เสียเปรียบนะครับอ่า เนี่ยคลิปนี้มีประโยชน์มากเลยนะนะครับฝากเอฟซี
อ่าเราคนซื้อเสียเปรียบบางทีเขายกเข่งขยัดไอ้เข้ไว้นู่น
นะครับ อ่า
เราเสียเปรียบ
ใช่ เสียเปรียบ
อืมเราเสียเปรียบคนเราคนซื้อเราซื้อถูกขายแพง
นะครับ อ่า นี่เจ้า นี่เจ้าของแผงนะ
อืม
เจ้าของแผงเนี่ยเนี่ยเจ๊ช่อนะครับ เจ้าของอันนี้เป็นพี่ชายนะครับ อ่ายายวินัย
เราซื้อถูกขายแพงเราต้องดู
อ่า ลองดูให้ดีนะครับอย่า
เออ
อย่าไว้ใจ
อย่าถูกต้อง
อ่า อย่าไว้ใจนะครับ
ค้าขายค้าขายคำว่า
อ่า
ไม่มีพี่น้องดีกว่า
ครับผม อ่า นะครับอ่า
<laughs> ไม่มีพี่น้องดีกว่า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณ
นะครับ ขอบคุณเอฟ
อืม
ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ นี่มีประโยชน์มากเลยนะ
อืม
ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ไม่ถูกใจไม่ต้องซื้ออย่างที่บอกนะครับขอบคุณนะครับ
อ้าว อ๋อลอง
สวัสดีครับ